มาวิน ทีเด็ดบินได้
สวัสดีครับ อยู่กับผมมาวินทีเด็ดบินได้อีกแล้วครับ พบกันเช่นเคยครับผมกับ 3 ตัวครับผมวันนี้นะครับ ก็เมื่อวานนี้ต้องแก้ตัวกันหน่อยครับ <laughs> เมื่อวานต้องขออภัยด้วยครับ วันนี้ครับผมคู่แรกเนี่ย ไปกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับผมก็จะเป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับผมเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับคู่นี้เนี่ยเตะกันเวลาตี 3บ้านเรานะครับ ก็ สถิติการพบกันของทั้งคู่เนี่ย5นัดหลังเนี่ยก็เป็นนอตติงแฮมชนะ1ครั้งครับแล้วก็เวสต์บรอมเนี่ยชนะได้1ครั้งที่เหลือ3ครั้งเนี่ยก็เป็นการเสมอทั้งหมดครับผม ฟอร์มเวสต์บรอมเนี่ยช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะกระท่อนกระแท่นนะครับก็5นัดหลังเนี่ยชนะเพียงแค่นัดเดียวส่วนนอตติงแฮมเนี่ย5นัดหลังอ่ะไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ว่าเป็นการเสมอถึง4แล้วก็ชนะเพียงแค่1นัดเท่านั้นครับ ราคาวันนี้เนี่ยเปิดมาที่เวสต์บรอมเนี่ย ต่อ 0.75 นะครับก็วันนี้เนี่ยยังเชื่อว่าเวสต์บรอมเล่นในบ้าน น่าจะต้องเรียกความมั่นใจกลับมาก็ 1-0 น่าจะมีครับผมขออยู่ต่อเวสต์บรอม 0.75 ครับ คู่ที่2ครับผมไปกันที่บุนเดสลีกาครับผมเยอรมัน ก็จะเป็นสตุ๊ตการ์ทครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ไมน์ 05 ครับ คู่นี้เตะเวลา ตี 2:30 บ้านเรานะครับก็สถิติเนี่ย พบกัน5นัดหลังเนี่ยก็จะเป็น ไมน์เนี่ยชนะไปได้3ครั้งแล้วก็สตุ๊ตการ์ทเนี่ยชนะได้2ครั้งนะครับก็ สถิติเนี่ยสตุ๊ตการ์ทเนี่ยก็ไม่ได้ข่มเท่าไหร่นะเป็นรองอยู่นิดๆด้วย ฟอร์มสตุ๊ตการ์ท5นัดหลังเนี่ยค่อนข้างแย่เลยครับก็ แพ้ไปถึง4แล้วก็เสมอ1ยังไม่เจอชัยชนะเลยส่วน ไมน์เนี่ย ไมน์ 05เนี่ยชนะไป3เสมอ2 5นัดหลังเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับก็ ฟอร์มกำลังเข้าที่เข้าทางเลยครับผมช่วงนี้นะครับราคาเนี่ยเปิดมาที่เสมอครับผมคู่นี้เนี่ย ผมเชื่อว่าไมค์อย่างน้อยเนี่ยบุก ไปเจ้าเป็นอย่างน้อยนะก็ขออยู่ไมค์ราคาเสมอครับ ไปกันที่คู่สุดท้ายครับผมก็ ลาลิก้าสเปนครับแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกรานาดา ก็คู่นี้เตะเวลาตี 3เหมือนกันครับก็เป็นคืนวันศุกร์ก็จะเตะดึกกันหน่อย สถิติพบกันเนี่ย5นัดหลังเนี่ยก็บิลเบาเนี่ย ชนะแค่2ครั้งครับส่วนกรานาดาเนี่ยชนะได้ถึง3ครั้งนะครับก็ บิลเบาเนี่ยเวลาชนะกรานาดาเนี่ยชนะ 1-0 ชนะ 2-1 ส่วนกรานาดาเนี่ยเวลาชนะบิลเบาเนี่ยชนะถึง 4-0 ชนะ 2-0 ก็เป็น คู่ขาคู่แค้นกันเหมือนกันครับผมกรานาดาก็เป็นของแสลงของบิลเบาอีกเหมือนกันนะครับเนี่ย5นัดหลังเนี่ยบิลเบาเนี่ย ชนะเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นครับที่เหลือเนี่ยก็เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับส่วนกรานาด้าเนี่ย 5 นัดหลังชนะแค่นัดเดียวครับผมเป็นการเสมอ 2 แพ้ 2 ราคาเนี่ยวันนี้เนี่ย บินเบาเนี่ยเปิดมาต่อ 1 ลูกเลยนะครับ ก็เชื่อว่าวันนี้เนี่ย กรานาด้าน่าจะยันไหวครับผมก็ขออยู่กรานาด้า รอง 1 ลูกครับผมก็จบกันมาที่เรียบร้อยครับ3ตัววันนี้ครับผมยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม วันนี้กราบสวัสดีครับ
มาวินทีเด็ดบินได้